อ่ะโอเคเรียบร้อยเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยตรงนู้นทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งพี่เดี๋ยวนะ
ทำอะไรกันอ่ะ <laughs> เตรียมสอยแล้ว
เดี๋ยวนั่นพี่พจน์นี่มาพี่มา
เฮ้ยทำอะไรกันทำอะไรกัน
อ่ะเจ๊อะไร
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ยเก่งไปทำอะไรกับมี่ในรถอ่ะ
เฮ้ยพี่มานี่เลยมาดูนี่มาดู
เฮ้ยทำอะไรวะ เออเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใครทำอะไรมี่
ชุดหน่อยชุดหน่อย
ดับเสียงก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทำอะไรมี่เฮ้ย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 
โอ้โหจบแล้วที
ใครทำอะไรวะ
จบแล้วแม็กลาเรนฉัน
เก่งเก่งชุดหน่อย
ฮะเอาไปเลย
ใครเอาไก่มาเลี้ยงในรถ